85เตชดมมีแสงนี่
รุ่นนี้ใช้ลายมอโตหรือเปล่านะเหี่ยว
กาสิพัฒน์ใจเอื้อ ชลาสินไพและสม3คนนี้และมีธีรเมธแซ่อึ้งด้วยใคร
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วโบอิงทิมได้ก่อนตามด้วยเตโชดมแต่มีเหน็บใน51 ตำรวจบินน้องวิวครับน้องวิวเจ้ากาอัตชัยนินเพชรชิงมาอยู่ที่3เอาแล้ว
เอาแล้ว บอกมาดูนะครับแม่ขึ้นมาได้สวยด้วยครับ
โอ้โห เจ้ากาครับเจ้ากาชลบุรีไม่อยู่ครับเจ้ากาปิดไม่อยู่ไททันแซงทีเดียว2คันไปอยู่ที่2เอาแล้วกสิพัฒน์ใจเอื้อที่5นี่คือ5อันดับอ้าวกองเบอเริ่มเลยกองเบอเริ่มเลย65รู้สึก เมสันสมิธล้มลงไปด้วยเบอร์ 65โอ้โห
โอ้โหในโค้งที่สอง
เอาแล้วโอ้โหกองใหญ่เลยชุดใหญ่เลยกสิพัฒน์ใจเกื้อโอ้โห
กิติพัฒน์โม
และมีนอนเจ็บอยู่1คนเจ้าก้า
กิติพัฒน์ใจเอื้อขึ้นได้แล้วครับแน่จากตา
อัตชัยนินเพชรด้วยเอาลงค่ะฝั่งนู้นอีก1คันด้วย
โอ้โหล้มเป็นว่าเล่น
เกิดอะไรขึ้นกับโค้งนี้ครับตอนนี้โบอิงนั้นขึ้นนำเลย
เอาแล้วกิติพัฒน์ใจเอื้อขึ้นได้แล้วครับกิติพัฒน์ใจเอื้อขึ้นมาได้แล้ว107
ตามมาด้วยเจ้ามังกรน้อยจากรุ่มน้ำเจ้าพระยาอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์หวน
มาแล้ว
ลูกตะเปิ้ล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 
ดูดิครับกิติพัฒน์ใจเอื้อขึ้นได้แล้วในขณะนี้ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห มันรู้ครับเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ใครจะอยู่ใครจะไปนครสวรรค์เจอกับกาญจนบุรี ผิด ใช่ไงก็67ไง กสิ
เอาแล้ว ต้องมาดูนะครับ
มาแล้วชลาสินภัยเรืองสมครับจากกาญจนบุรีมาดูเจ้ามังกรน้อยมังกรขาวจากเจ้าพญาเลยนี่เขาบอกว่า
นี่ผู้นำในขณะนี้
เพราะว่านี่เลยปิงวังยมน่านไปรวมกันที่นครสวรรค์เกิดมาเป็นมังกรน้อยตัวนี้เตโชดมมีแสงท่าตะโกนครสวรรค์ด้วยโอ้โห
เอาแล้ว1กับ2 3 แต่ยังไม่เห็นกิติพัฒน์อยู่ไหนเอ่ย
และก็ยังเป็นชลาสินอยู่ผู้นำครับตอนนี้ครับ1กับ2 3 4 5นะตอนนี้เกมเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่ากสิพัฒน์นั้นก็ล้มลงไปรวมไปถึงเจ้ากล้าชลบุรีด้วย
ล้มและลุกขึ้นมาได้แล้วด้วย ลุกขึ้นมาได้ก่อนเขาเลยนะครับกิติพัฒน์ใจเอื้อ ลุกขึ้นมาแล้ว แต่ไม่ทราบไปอยู่ตรงไหนของสนาม นี่ไงนี่ไง ไล่ขึ้นมาแล้วไล่ขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ ND Rubber นะครับโปรโมชั่นขายในสนามนั้นยางราคาถูกเลยเรียนเชิญนะครับ
เราต้องมาดูผู้นำในขณะนี้และนำจะนำตลอดหรือเปล่า โอ้กองเชียร์ก็เชียร์กันนั่นเลย
MX2 VMX 35 บวก 40 ปีลายโมโตคอร์สเอารถเข้า gate start และต่อด้วย ATV มาไผ่ ก็เดี๋ยวเราเอาสปอนเซอร์เรามอบ และชุดของเราอยู่ที่หลังเดี๋ยวมอบ โอ้โหชลาสินไผ่เรืองสมนั้นทำได้ดีครับฉีกตัวออกนำแล้วไททันเตชะโดมีแสงขยับเข้ามานิดหนึ่งเข้ามานิดหนึ่ง
ลองดูด้วยว่า ขยับมาแล้วจะขยับได้ติดหรือเปล่า
โอ้โห กสิพัฒน์ใจเอื้อนั้นล้มลงไปแล้วก็ยกรถขึ้นมาก็แหมยังไม่มีที่ยืนครับน้องพีมกสิพัฒน์ใจเอื้อ
ลองดูว่าอยู่ตรงไหนของสนามยังมองไม่เห็นครับ แต่ลุกขึ้นมาได้นานแล้วด้วยนี่มาแล้วนี่ไงมาแล้ว107
ก็ยังไปเรื่อยๆครับประคับประคองคะแนนสะสมพยายามขี่ให้ได้ครบรอบการแข่งขันไว้ก่อนนะครับรวมไปถึงดาวรุ่งอย่างเจ้าก้าอัธชัยนินเพชรจากชลบุรีด้วยไปพลาดท่าเสียทีล้มลงไปครับติดอยู่กลุ่มหลังหมดเลยครับตอนนี้ครับผู้นำนั้นก็ยังเป็นชลาสินไพเรืองสมจากบ้านลิกกี้อันดับที่2ครับทีมงานช่างเวกเมืองสิงห์ครับจะพลิกกระบวนยุทธยังไงเพื่อที่จะไล่เอาแล้วใกล้เข้าไปแล้วใกล้เข้าไปอีกนิด
เราต้องมาดู1 กับ2 ครับในขณะนี้ล้อชนล้ออีกแล้วครับมีเสียวอีกแล้ว
ใกล้เข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปอีกหน่อยกับกลุ่มผู้นำครับ
ได้เสียวอีกแล้ว1กับ2ครับแม่1กับ2ได้เสียวอีกแล้ว
โอ้โห ส่วนอันดับที่3นั้นก็ผมไม่แน่ใจว่าใช่กสิพัฒน์ใจเอื้อหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเพราะรถล้มลงไป
มองแล้วในสนามไม่มีใครขึ้นมาด้วย
เอาและตอนนี้ในสนามนั้นกระจายกำลังกันทั่วเลยเอาแล้ว1กับ2 1กับ2ตัวเล็กกับตัวโตเรื่องความมันเรื่องความเก่าเกมนั้นพอกันเลยครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกาญจนบุรีกับนครสวรรค์
แล้วไล่กันมาแบบว่า ล้อชนล้อแล้วด้วยครับ1กับ2แม่ ใครพลาดนิดเดียวก็ไปเลยครับสภาพนี้ แล้วข้ามมาได้โค้งที่แรก โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
ส่วนน้องการครับนนทกรจากออส
เดชดม
เจริญยนต์นั้นก็ยังอยู่กลุ่มหลังๆอยู่ครับยังไล่เข้ากลุ่มหน้าไม่ติดเน่1กับ2เอาแล้วเอาแล้ว
ใกล้เข้ามาเรื่อยเลยครับใกล้เข้ามาเรื่อย
โอ้โห ผู้ชมก็ชมกันเยี่ยวเชียร์กันโอ้ยเกือบเสียจังหวะไปนิดนึงผู้ชมนี่ก็เยี่ยวแทบปริบกันเลยทีเดียวครับแม่รุ่นนี้ความมันไม่ได้น้อยและด้อยไปกว่า MX2 Open หรือว่ารถสูตรรุ่นใหญ่เลยครับคุณนิวัฒน์ครับ
นิดเดียวครับแม่ตอนนี้ยังเสียหลักไปนิดหน่อยครับแม่ข้าวโค้ง ถ้าเข้าในกับนอกครับนะนอกกับในเท่านั้นเองครับ โอ้โห อยู่ที่นอกกับในเท่านั้นเอง นี่กิติพัฒน์
พี่เลี้ยงโค้งแรกระวังด้วยมีผลต่อนักแข่งนะระวังด้วยสำรวมด้วยพี่เลี้ยง <laughs> เอาแล้ว1 กับ 2ตอนนี้
ดูดิครับกิติพัฒน์ใจเอื้อ มาแล้วมาแล้ว
ATV ครับ ATV เอารถไปรอเลยครับ ATV อ้าวแม่เกมมาอีอย่างนี้จะแม่แล้ว
เดชาดมจะหนีพ้นหรือเปล่าจะตามทันหรือเปล่า
ช ลาสินไพเรืองโสมวันนี้ขี่ได้ดีมากเลยครับไม่มีเสียเลยสักจุดเดียวครับแม่มาดูเตโชดมมีแสงเจ้าจอมไล่ล่าดูซิจะเอาอยู่หรือไม่อยู่ครับโอ
แม่ ปกติแล้วเตชะดมนี่ไม่ธรรมดาครับต้อง
้ย
แม่ถือว่าตัวใหญ่กว่าด้วยได้เปรียบโอ้โหดูดิครับแต่วันนี้ยังไงครับเจอสนามอย่างนี้ โอ้หนีตามไม่ทันครับนะ
แล้วก็กำลังจะไล่น็อกรอบ29เจ้ากาอัตชัยนินเพชรด้วยเจ้ากาก็ยอมรับว่าขี่ดีครับแต่แหม่ไปเสียจังหวะไปติดกลุ่มรถล้มแล้วก็ล้มลงไปด้วยรวมไปถึงน้องพิมพ์กสิพัฒน์ใจเอื้อก็พากันล้มหมดเลยรวมไปถึงมิวสันสมิธด้วยล้มหมดเลยนะครับยกรถขึ้นมาขี่ใหม่ก็กระจายกำลังกันไปความมันความสนุกคุณนิวัฒน์มันจะอยู่กับ
ในสนามก็แยกกลุ่มเลยครับแม่มีแยกกลุ่มด้วย
อ้าว อ้าว อ้าวมาอีกแล้ว
ดู1 กับ 2ครับ ต้องดูเตชะดมของเราว่า น่าจะไล่ทันก็ไม่ทันครับนะมองไม่ออก
โอ้
โอ้ก็ยืดไปอีก
เอาแล้ว
ปกติแล้วมองน่าจะทันมันก็ไม่ทัน
เมื่อเรามองเนาะจอภาพแหมมันน่าทันมันก็ไม่ทันใช่ไหม
นะไม่ทัน้
โอ ย แล้วฝีไม้ลายมือคุณนิวัฒน์ครับไม่ได้ต่างกันเลยครับใกล้เคียงกันเลยน็อกรอบ 29อัตชัยดินเพชรไปเรียบร้อย
ผมบอกว่า มาติดรถที่น็อกรอบอีกโอ้ไปใหญ่เลย
โอ้โห ไปกันใหญ่ก็มาสู่นะครับช่วงท้ายๆของการแข่งขันแล้วด้วยในรุ่น MX 85 บวก 150 อายุไม่เกิน15 ปี
เอาแล้วอะไรก็ เบ่งบอกได้แล้วนะครับสำหรับแชมป์สนามนี้ มองแล้วครับว่า
โอ้ อีกหนึ่งคันครับพงศกรวงคำหานครับนี่กำลังจะโดนนอกรอบอีกหนึ่งคันนะเจ้าเซฟจากจันทบุรี
มีล็อกรอบครับมีน็อกรอบ เอาแล้วมีการน็อกรอบขึ้นมาแล้ว
มา แซงรถนอกรอบขึ้นไปแล้วด้วยโอ้ สวยงามเลยครับกับชลาสินไพเรืองสมครับตอนนี้ไททันคงจะไม่เอาแล้วล่ะถ้าเดาๆนะยังไงก็ประคับประคองยืนอันดับ2ไว้ก่อนนะครับ เพราะเรายังเหลือการแข่งขันอีก2สนามซึ่งในปีนี้เพราะพิษโควิดอย่างเดียวทำให้ชมรมของเราจัดได้เพียง4สนามถึงสิ้นปีเท่านั้นนะครับ
นะ
สนามต่อไป 14-15 พฤศจิกายนไปกันที่สนามสักผักสดอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองและไปปิดท้ายกันที่สนามวังแซมเซอร์กิตนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเอ๊ะตรงนั้นอำเภอเมืองหรือมะขามผมไม่แน่ใจนะ
นะ มะขามไม่ใช่
มันอยู่กึ่งๆผมไม่แน่ใจนะ
มันก้ำกึ่ง นะ
เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป
เรียบร้อย
โอ้
แล้วที่ 3เป็นใครเอ่ย
รุ่นนี้ อันดับที่3 เลย
หน้าเป็น 107หรือเปล่าเดี๋ยวดูเดียบ
นั่นแหละแม่ถ้าไม่ล้มลงไปเกมนั้นสนุกสนานแน่นอนครับรุ่นนี้ 85บวก 150
กำลังขึ้นมาอยู่ กติพัฒน์ใจเอื้อหรือเปล่าได้ดูครับ107หรือเปล่า
ตอนนี้รถเข้าไม่หมดเดี๋ยวมาฟังผลจากเจ้าหน้าที่เช็ครอบอีกครั้งหนึ่งแต่ที่หนึ่งนั้นเข้าไปแล้วชลาสินภัยเรือง